ครับขณะนี้เราก็ อยู่กันที่นี่เลยครับ โรงสีข้าวของชาวบ้านนะครับทีนี้เนี่ยเข้าใจว่าป้ายไวนิลนี่น่าจะเพิ่งมาติดเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้นิดนึงนะครับ ครับ โรงสีข้าวประชารัฐนะโครงการเพิ่มความเข้มแข็งเศรษฐกิจรากฐาน บ้านค่อยนะครับหมู่2ตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าใจว่าป้ายนี้อาจจะเพิ่งมาติดไม่นานนะครับแต่ว่าโรงสีนี้มีมานานแล้วนะครับนี่เป็นโรงสีของ ชาวบ้านนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างขึ้นมาแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นรัฐบาลก่อนๆนะครับได้มีงบประมาณสนับสนุนเอาไว้นะครับ อันนี้นะครับ ก็โรงสีเนี่ยจะว่าไปแล้วก็ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับอันนี้ครับ หรือว่าอยู่ทางชายขอบหมู่บ้านนิดนึงนะครับนี่ก็เป็นบ้านชาวบ้านอยู่บริเวณนี้นะ แล้วก็นี่มีถนนเส้นหลักเนี่ยก็คือถนนที่ขนานกับเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ ห่างกันไม่ถึง100 เมตรเนี่ยครับ ทีนี้เนี่ย วันนี้เราจะมาดูสิ่งนี้เลยนะครับเป็น โรงสีข้าวของชาวบ้านนะครับอันนี้เป็นโรงสีของชุมชนนะถ้าพูดง่ายๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย กำลังมีการสีข้าวกันอยู่เลยนะครับข้างในอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำงานกันเลยนะครับ นี่นะครับ นะ นี่ก็เขากำลังสีข้าวเลยนะครับ ภาพรวมก็เป็นลักษณะนี้นะ ก็ นี้นะครับก็เขาก็จะเทข้าวลงที่ช่องนี้เลยนะครับนี่ข้าวเพิ่งหมดไปนะเมื่อสักครู่ยังเห็นข้าวเต็มอยู่ช่องนี้เลยนะครับพอหลังจากเทข้าวลงไปนี้เนี่ยแล้วเครื่องก็จะดูดขึ้นไปตามท่อนี้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยไปตามสายพานอันนี้ นะครับแล้วก็ขึ้นไปสีข้างบนนะครับ อ๋อนี่เจ้าหน้าที่มาแล้ว แล้วก็อันนี้ข้าวขาวก็จะลงมาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวโทษนะครับพี่เดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงครับว่าทำงานยังไงครับ อันนี้เนี่ยสักครู่หนึ่งใส่ข้าวลงไปในนี้หรือเปล่าครับ อันนี้ใช่ไหม
ส่วนรวม
ฮะ
ส่วนรวมทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ
เปิดแต่ดู
อ๋อเดี๋ยวเอาขั้นตอนการทำงาน
ทำเป็นระบบของกลุ่มก่อน
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นของกลุ่มชาวบ้านนะ
ครับ
ร่วมมือร่วมใจกันสร้างขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวขอถามเรื่องการทำงานของเครื่องนี้นิดนึงตอนแรกเนี่ยเราใส่ข้าวลงไปช่องนี้ใช่ไหมครับ
ข้าวลงไปนี้ก่อนแล้วก็
ครับครับ
ไหลลงไปแล้วก็ตักขึ้นไปนี่แล้วก็ลง
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ
ไปนี้แล้วก็ลงนี่
แล้วก็ลงมาที่นี่
ลงนี่ไปนี่
อ๋อลงมาขึ้นขึ้นลงลงนะเนี่ยครับเมื่อกี้ลงรูนั้นเสร็จแล้วขึ้นท่อนี้เดี๋ยวผมถ่ายใหม่นะเดี๋ยวจะงงนิดนึง โทษนะครับอันนี้ก็ข้าวก็ใส่ไปที่ช่องนี้นะครับแล้วก็จะดูดถูกดูดขึ้นไปข้างบนนะ ดูดขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วก็ อันนี้เนี่ยก็ลงมาตามท่อเส้นนี้เลยนะครับ ลงมาตามท่อนี้เลยนะครับลงมาตามท่อนี้เสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างนี้
หัวตะแกรง
อันนี้ก็ยังไม่ได้สีนะครับ อ๋อนี่แยกแกะก่อน ตัวนี้เป็น
แยกสิ่งเจือปน
อ๋อแยกสิ่งที่ก็บอกว่าเป็นการแยกสิ่งเจือปนนะ
ครับ
ก็พวก หินมั่งฟางมั่งอะไรมั่งใช่ไหมหญ้าด้วยนะ
พวกเศษจากพวก
เนี่ย อ๋อครับครับอันนี้ก็เป็นให้ออกมาเฉพาะข้าวเปลือก แล้วข้าวเปลือกก็มาลงช่องนี้เลยนะครับ
ตรงนี้ลงไปห้อง ตรงนี้
อ๋อ
เราขึ้นไปนี่
อ๋อลงนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาที่ตัวนี้นะครับ
ลงมานี่ แล้วไปนู่นแล้วก็แล้วกลับมานี่แล้วลงนู่นอีก
อ๋อครับครับดูแล้วเวียนหัวนิดนึงนะครับก็คือว่าที่เขาว่าลงตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปใหม่เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปที่สองเครื่องนั้นนะครับดูดไปดูดมาเนี่ย สุดท้ายเนี่ย อันนี้ผ่านตรงนี้เสร็จแล้วขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาตรงนี้
ครับ ครับขึ้นไปตรงนี้แล้วไปลง หนี ลงหนีนู้นแล้วก็มา นี่อีกแล้วก็มา
อ๋อครับก็
อันนี้อันสุดท้าย
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงสุดท้ายก็มาเป็นข้าวขาวตรงนี้
ครับ
ก็มีการเอาถังมารองแบบนี้นะครับ ขั้นตอนก็ เครื่องพูดถึงว่าเป็นเครื่องกระทัดรัดนะไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยมาสีเอง พี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ป่ะครับ พี่เป็นเจ้าหน้าที่ไหมหรือว่าพี่เป็นชาวบ้าน
ชาวบ้านตรงนี้
พี่เป็นชาวบ้านเอาข้าวตัวเองมาสีใช่ไหมหรือพี่อยู่ประจำที่นี่
ครับตอนนี้ มันชาวบ้านเขาเอามาสีเอง
อ๋อแล้วที่ข้าวไข่ครับข้าวไข่
ถ้าชาวบ้านอ่ะพระเจ้า
ข้าวชาวบ้านเดี๋ยวพี่สีให้พี่เจ้าหน้าที่ที่นี่
ครับ
อ๋อแล้วก็พี่สีแล้วก็พี่ได้อะไรครับได้ลำได้อะไรนะ
ตอนนี้ทำเป็นเปอร์เซ็นต์หมดแล้วไม่ได้เปิดประมูล
อ๋อครับครับก็ทำเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็คือว่าพี่เขาดูแลช่วยการสีข้าวให้ชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ข้าวบ้างอะไรเงี้ยพออยู่ได้นะ เป็นรูปแบบของ เนี่ยครับเป็นรูปแบบของโรงสีชุมชนนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องคร่าวๆนะครับเนี่ย ก็เมื่อกี้อธิบายเราก็สับสนนิดนึงนะเพราะว่าเครื่องจักรทำงานซับซ้อนพอสมควรอันนี้ครับมีสายพานด้วยด้านหลัง ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ลองดูเองนะครับเนี่ยก็สายเนี่ย <coughs> คือตัวข้าวเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยครับขึ้นไปที่หม้ออะไรพวกนี้เนี่ย แล้วก็ลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยครับ สลับไปสลับมาจนเป็นข้าวขาวที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนนิดนึง ครับ เนี่ย
ข้าวเจ้านี้ข้าวไม่แห้งเลยสีสองรอบ
อ๋อข้าวไม่ค่อยแห้งสียากนะ
สองรอบ
อ๋อครับ ที่เขาบอกว่าถ้าข้าวไม่ค่อยแห้งก็ ต้องสีสองรอบนะ
ถ้าปรับแดดก็
อ๋อใช่ตากแดดไม่ถึงนะครับตากแดดไม่ถึง คือถ้าข้าวมีความชื้นสูงเนี่ย ก็จะทำให้เครื่องจักรทำงานได้ยากนะครับ นี่นะแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นลำหรือเป็นเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยจริงๆคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นลำข้าวหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ครับ ที่ตรงนี้เป็นอะไรครับ อันนี้เป็นลำข้าวไหมนี่คือลำข้าวไหมที่ว่าอยู่ตรงนู้นนะครับ
ในลำข้าว
เป็นลำข้าวใช่ไหม
ข้าว
อ๋อนี่คือลำข้าวเลย ครับอันนี้แหละครับก็เป็นโรงสีข้าวของชุมชนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เท่าที่เราเห็นอยู่เนี่ย <coughs> ก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยใครมีข้าวสักประมาณสัก กระสอบสองกระสอบนะครับบางทีมาสีทีหนึ่ง50 โล100 โลก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องสีจำนวนมากแล้วก็ เป็นโรงสีที่สามารถทำให้ชาวบ้านเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้นะครับ แล้วก็ บางทีเนี่ยถ้าข้าวยังราคาไม่ดีก็สามารถที่จะเก็บไว้ก่อนได้ แล้วค่อยมาสีขายในปีต่อๆไปก็ยังได้นะครับ นี่ครับ ครับ นี่ก็ ที่เราอยากให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ เป็นโรงสีข้าวของชุมชนนะครับ ตอนนี้ก็มีชื่อว่าโรงสีข้าวประชารัฐนะครับ ต่อไปไม่ทราบว่าเป็นยังไง ตอนนี้ระบบก็คร่าวๆเป็นลักษณะว่า มีพี่คนหนึ่งคอยดูแลการทำงานของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็เอาข้าวมา ส่วนพี่เขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์บ้างจากการสีข้าวตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะได้รับรำที่เป็นผลพลอยได้จากการสีข้าวไปนะครับ ก็ต่อไปสัดส่วนการแบ่งปันอะไรยังไง ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนแปลง หรือไม่นะครับ เพียงแต่ว่ารูปแบบลักษณะนี้เนี่ยก็ทำให้ชาวบ้าน มีเครื่องจักรเป็นของตัวเอง แล้วก็สามารถพึ่งตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้นะก็เป็นภาพรวมของชนบทตรงนี้นะครับ มีโรงสีข้าวอยู่ด้วย แล้วก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้เลยนะครับ ก็ ครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ